องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานไปมอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดลพบุรี วันนี้ณโรงเรียนบ้านม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานไปมอบให้แก่ราษฎรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานด้วยมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลให้ได้รับโอกาสเข้าถึงความช่วยเหลือด้านต่างๆพร้อมรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรนำมาแก้ไขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดียิ่งขึ้น โอกาสนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดสิ่งของพระราชทานจำนวนห้าร้อยชุดมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกลมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนได้มอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้สำหรับเยาวชนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชิ พระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีจำนวนสี่คนซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความประพฤติเรียบร้อยมีความกตัญญูมีความตั้งใจในการเรียนรับผิดชอบในหน้าที่และมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโรงพยาบาลรามาธิบดีจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานไปให้บริการแก่ราษฎร มูลนิธิพระดาบสออกหน่วยให้บริการบำรุงรักษาเครื่องจักรกลทางการเกษตรสำนักงานอัยการสูงสุดให้บริการปรึกษาด้านกฎหมายและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรับเรื่องร้องเรียนจากราษฎร